สาวแว่นคนหนึ่งได้มาที่ดาดฟ้าและกำลังจะไปต่างโลก แต่พระเอกก็ได้เข้ามาห้ามเธอเอาไว้ แล้วบอกกับเธอว่า คนที่ใส่แว่นแล้วโมเอะแบบเธอน่ะ จะตายไม่ได้นะ พอพูดเสร็จเธอก็กระโดดตีลังกากลับหลังแล้วหยิบมีดมาจ้วงเขาเฉยเลย ซึ่งจริงๆแล้วเธอนั้นเป็นนักล่าภูต ความสามารถของเธอก็คือการควบคุมโลหิตของตัวเองได้ตามใจชอบ มีดที่จ้วงพระเอกอยู่ก็มาจากเลือดของเธอเหมือนกัน ส่วนพระเอกนั้นที่โดนจ้วงขนาดนี้แต่ยังไม่ตาย เพราะเขานั้นเป็นลูกครึ่งมนุษย์กับภูตทำให้สามารถฟื้นฟูบาดแผลได้อย่างรวดเร็ว พูดง่ายๆคือเป็นอมตะนั่นเอง ตั้งแต่นั้นสาวแว่นก็พยายามตามจ้วงพระเอกมาตลอด จนในที่สุดพวกเขาก็ยอมคุยกันดีๆ สาวแว่นเลยบอกพระเอกว่า ฉันไม่เคยฆ่าภูตมาก่อนเลย แล้วตอนนั้นรุ่นพี่บอกว่าเป็นอมตะด้วย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นกูเลยต้องเป็นกระสอบทรายให้มึงถูกต้องไหมค่าข้าวกูก็ต้องจ่ายให้ตลอด แดกก็แดกเยอะอีก ซึ่งเธอก็ได้สารภาพออกมาตรงๆ จริงๆแล้วมันมีภูตอยู่ในห้องฉันน่ะ และฉันไม่กล้าฆ่ามันค่ะโธ่แล้วไม่บอกกันตั้งแต่แรกเล่า ไป เราไปฆ่าเจ้าภูตนั่นกันเถอะ ด้วยเหตุนี้เรื่องราวของทั้งสองคนที่อยู่คนละโลกกันโดยสิ้นเชิง ก็ได้เปิดม่านขึ้น อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าอีกฟากฝั่งของเขตแดน ซื้อแว่น OPHTUS ไลอาเนียด้วย กด sub ด้วย